สวัสดีครับผมอเล็กจาก Phalain นะครับผมวันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้เรามาอัปเดตตลาดกันนะครับว่าตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไปเริ่มกันเลย ก็ เรามาเริ่มที่ข้อมูล Bitcoin ใน Exchange ก่อนนะครับก็ จะเห็นได้ว่าจะมีช่วงนี้มีการโอนโอน Bitcoin เข้า Exchange มาบ้างนะครับก็เห็นราคาขึ้นมานิดหน่อยก็ก็ระวังแรงขายระยะสั้นบ้างนะครับผม เราไปดูกราฟบ้างนะครับ ก็มีราคาดีขึ้นมานิดหน่อยครับก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากอะไรนะครับแต่ว่า อ่าต้องต้องแบ่งอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติใครที่แบบต้องการจะเก็บ Bitcoin ถือยาวนะครับผมก็ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะเก็บนะครับเพราะว่า เห็นอันนี้ใช่ไหมครับ แถบแดงๆเนี่ยครับอันนี้คือต้นทุน การ ขุด Bitcoin นะครับก็ นานๆครั้งเนี่ยราคามันจะลงมาตรงโซนนี้นะครับผมก็คือถ้าสมมุติราคา อยู่ตรงโซนเนี้ยคนที่แบบ ทำเหมือง Bitcoin บางบางประเทศเนี่ยเขาเขาจะไม่คุ้มนะครับเพราะว่าค่าไฟเขาเขาแพงนะครับผม ก็ถ้าสมมติมันลงไปเยอะกว่านี้นะก็เหมืองก็อาจจะแบบ ปิดตัวลงนะครับผมเพราะงั้นก็เหมือนเราซื้อแบบ เท่ากับราคาหน้าเหมืองอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นจุดดีที่แบบสำหรับคนสะสมนะครับก็ สะสมได้นะครับแต่ว่า สำหรับคนที่เก็งกำไรเนี่ยต้องต้องระวังอย่างนึงเพราะว่า ด้วยด้วยโลกเราตอนนี้ ความเสี่ยงรอบด้านมันเยอะใช่ไหมครับไหนจะเรื่องอัตราดอกเบี้ยเรื่องเงินเฟ้อเรื่องสงครามใช่ไหมครับก็ปัจจัยรอบด้านเนี่ยมันมันไม่เอื้อสำหรับการ การเทรด bias long แล้วถือยาวๆใช่ไหมครับก็ถ้าสมมุติใครเก็งกำไรเนี่ยก็ต้อง ต้องคิดจุดออกไว้ก่อนนะว่าถ้าสมมติหลุดตรงไหนเนี่ยแล้วแล้วจะจะออกหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยครับก็จริงๆถ้าเกิดเล่น trading ก็ง่ายอยู่นะครับก็เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแนวประมาณสัก สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยเป็นแนวรับที่ที่แข็งมากนะครับผมก็ลงมาก็แต่แต่ก็ดีดตลอดแต่ว่ามันอาจจะไม่ดีดแรงเนื่องด้วยปัจจัยต่างๆมันมันไม่เอื้อนะครับผม ก็สำหรับใครอยากเล่น trading ก็สามารถเล่นได้นะครับช่วงนี้เพราะว่ามันแรงขายมันเริ่มหมดแล้วด้วยนะครับผม ต้องเอา indicator ตัวนี้ออกก่อนนะครับ ก็อันนี้เป็น Bitcoin Dominance นะครับก็จะเห็นได้ว่าเงินไหลเข้า Bitcoin เยอะมากๆนะครับผม ก็เงินมันเข้ามาในตลาดคริปโตใช่ไหมครับแต่ว่าไหลไปทางฝั่ง Bitcoin ซะเยอะนะครับก็ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยขึ้นมานะครับผม ก็ตอนนี้กลายเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจากช่วงที่แบบลงไปต่ำๆก็แตะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า Ethereum นะครับก็ทรงคล้ายๆกับ Bitcoin นะคือ อ่าแนว หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ก็ยังรับอยู่นะครับผมก็ไม่ราคาไม่ไม่ไหลลงนะครับแรงขายเริ่มหมดแต่ว่า ดีดมันอาจจะไม่ดีดเยอะเท่า Bitcoin นะครับผม เราลองไปดูอีกสักหนึ่งตัวนะครับ อ่าก็ส่วนใหญ่ก็คล้ายๆ Bitcoin นะครับ ก็ F เอฟ ที เอ็ม เนี่ยเอ้ย เอฟ ที ที เนี่ยก็แนวประมาณสัก ยี่สิบเก้า ก็รับอยู่นะครับ ก็ถ้าใครจะเล่น trading สั้นๆแนวนี้ลงมาแล้วก็อาจจะ bias long แล้วก็ตั้ง stop ไว้นะครับ ก็สามารถเล่นได้หรือว่าเหรียญพวกนี้นะถ้าใครจะเก็บ ถ้าเก็บนี่คือเก็บจริงๆนะครับ ไม่ใช่แบบว่า <laughs> ลงนิดหนึ่งแล้ว แล้วก็แบบว่าต้องทำยังไงเนี่ย ถ้าเกิดคนจะเก็บก็ก็ถือเป็นจุดที่ดีที่จะเก็บนะครับผม เพราะก่อนหน้านี้ที่ผมเก็บรอบก่อนหน้าก็ประมาณสักยี่สิบกว่าๆตรงนู้นนะครับ ซึ่งราคามันมันมันไม่ลงไปตรงนั้นนะครับผม ถ้าลงไปอีกผมก็จะเก็บเพิ่มนะครับสำหรับใครที่แบบเทรด F เอฟ ที เอ็กซ์ อยู่แล้วก็มีเหรียญนี้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับผม เราไปดูตลาดอื่นกันบ้างนะครับ อ่า น้ำมันนะครับผม ก็น้ำมันเนี่ยถ้าเราดูแค่แค่กรอบตรงนี้นะครับ มันก็เป็น เป็น up uptrend เนาะ ก็เหมือนมันค่อยๆไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็เนื่องด้วยรัสเซียกับยุโรปเริ่มแบบ เริ่มเริ่มมาสู้กันทางด้านเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเนื่องจาก อ่าฟินแลนด์กับสวีเดนเขาเขาขอเข้าร่วมนาโต้ใช่ไหมก็เริ่มแบบมีการ sanction อะไรกันเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ทำให้ราคาพลังงานดีเพิ่มขึ้น แล้วก็บวกกับหลาย ๆ ประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับงดส่งออก บางสิ่งบางอย่างที่แบบ ตัวเองเป็นเป็นผู้ผลิตผู้ส่งออกมาก่อนก็ทำให้แบบว่า มันทำให้อัตราเงินเฟ้อมันมันพุ่งขึ้นนะครับผม ก็น้ำมันเนี่ย ถ้าเราดูแนวระยะกลางเนี่ยก็คือ เป็น trend up อีกแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าทะลุ ทะลุร้อยสิบห้าหรือเปล่านะครับ ก็จับตาดูตรงนี้ดีๆนะครับ ถ้าทะลุร้อยสิบห้าอีกก็ก็อาจจะพุ่งอีกนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ใครที่ขับขับรถทุกวันเนี่ยก็น่าจะได้รับผลกระทบกันเยอะนะครับ อย่าง อี ยี่สิบ นี่ก็ไป สี่สิบสาม แล้วนะครับ ปั๊มอันนี้เชลนะครับผม สี่สิบสาม แล้ว แล้วแล้วก็ดีเซลเนี่ยก็ ก็ขึ้นเรื่อยๆครับ ก็เห็นจะเห็นว่ารัฐบาลพยายามจัดการอยู่นะครับ เพราะว่าดีเซลมันเป็นต้นทุนของ ของ วัตถุดิบ ทั่วไปนะครับ ในการขนส่งนะครับ ถ้าคุมดีเซลไม่อยู่เนี่ย ครึ่งปีหลังเราอาจจะเห็นกนง.ต้องต้องขึ้นดอกเบี้ยนะ แต่ว่า ผู้ว่าธนาคารกลางแห่งประเทศไทยก็บอกว่ายังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับก็ต้องต้องดูแลดูกันต่อไปนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เรามาดูทองคำบ้างนะครับ ก็ ทองคำนะครับผมก็ก่อนหน้านี้ก็ลงมาเรื่อยๆใช่ไหมเนื่องจาก dollar index มันมันแข็งใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มยืนยืนอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครจะเทรดก็แนวประมาณสักพันแปด สิบจนถึงพันแปดร้อยห้าสิบก็เทรดได้เป็นกรอบนะครับผม อ่าลองไปดู Dollar Index บ้างนะครับ ก็ Dollar Index ก็หลังจากที่เฟด action ไปใช่ไหมครับ ก็ยืนอยู่ที่โซนนี้แล้วนะครับ ก็จะทำให้แบบสินทรัพย์อื่นๆ มันก็หยุดหยุดไหลนะครับผมก็จะออกแนว sideway กันหมดนะครับ เราจะเห็นว่าอย่างค่าเงินบาทหรือค่าเงินเยนเนี่ย ก็ไม่ไม่ทำ new high แล้ว ก็จะอยู่แนวประมาณสัก สามสิบสี่ ประมาณนี้นะครับผม ก็เริ่มเริ่มหยุดนะครับผม เยนอย่างเงี้ยก็ตอนแรกไปแตะ ร้อยสามสิบ ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เริ่มหยุดแล้ว ก็ได้กรอบใหม่ก็ trading กรอบนี้ก็จะง่ายง่ายกว่านะครับ ก็มาสัก ร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็แนวรับประมาณสัก ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบหก นะครับ ก็เทรดในกรอบก็จะง่ายกว่านะครับผม โอเค ก็วันนี้เรามาอัปเดตตลาดกันสั้นๆประมาณนี้นะครับผม ก็หลักๆก็คือเราทุกสินทรัพย์แหละมันน่าจะหยุดไหลหมดแล้วเพราะว่าดอลลาร์เขาไม่ได้แข็งขึ้นใช่ไหมครับ ก็จะทำให้มันมีกรอบที่เราสามารถเทรดในกรอบได้ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสดีที่แบบเราจะเก็บสินทรัพย์ต่างๆนะเพราะว่ามันก็ลงมาพอสมควร แต่ว่าถ้าเก็บมันคือเก็บจริงๆเนาะอืมก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับ ก็ต่อไปเป็นช่วงขายของนะก็Phalain เราเป็นผู้ให้บริการบอท trading นะครับ มีกลยุทธ์ grid กับ rebalance ให้ทดลองใช้นะครับ ก็ไปสมัคร เอฟ ที เอ็กซ์ แล้วก็เอา เอ พี ไอ มาต่อนะครับ เรามีเครดิตให้ทดลองใช้ฟรีนะครับ มีคำถามอะไรมาสามารถตอบสอบถามมาในเพจเราได้นะครับ แล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เพื่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ